อนาคตของโอเลกุน่าโซชายังถือว่าแขวนอยู่บนเส้นด้าย แม้ว่าล่าสุดบอร์ดบริหารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะยังให้โอกาสผู้จัดการทีมชาวนอร์เวย์ได้พิสูจน์ฝีมือตัวเองอีก สาม นัด ก่อนที่จะถึงช่วงพักเบรกทีมชาติในเดือนพฤศจิกายนนี้ ซึ่งถ้าหากน้าลูกอมและลูกทีมต้องการพลิกสถานการณ์กลับมาให้ได้ มันก็คงถึงเวลาแล้วที่โซชาต้องเปลี่ยนแปลง เพื่อไม่ให้ตัวเองต้องโดนด่าไปมากกว่านี้ และนี่คือวิธีที่จะทำให้น้าเอาตัวรอดไปได้ แต่น้าจะกล้าเสี่ยงหรือเปล่าเท่านั้นซึ่งก่อนจะไปรับชมเนื้อหากันก็ฝากทุกคนกดถูกใจกดติดตามกด Subscribe ให้แฟนผีไร้ขนทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อ้นด้วยนะครับ วิธีที่หนึ่ง drop นักเตะตัวหลักที่ฟอร์มไม่ดีออกบ้าง เรื่องนี้เป็นที่พูดถึงกันอย่างกว้างขวางถึงฟอร์มการเล่นของ สิบเอ็ด ตัวจริงชุดปัจจุบัน เพราะว่านักเตะตัวหลักที่โอเลกุน่าโซชาไว้ใจให้ลงสนามนั้น มันมีบางคนที่สามารถใช้คำว่าห่วยแตกได้เลยในช่วงที่ผ่านมา แต่น้าแกก็ยังฝืนให้ลงเล่นจนตอนนี้ความมั่นใจหดหายไปหมดแล้ว ซึ่งนักเตะที่เข้าข่ายว่าต้องโดน drop บ้างก็มีทั้งแฮร์รี่แม็กควายกับลุคชอที่เพิ่งออกทะเลไปไกลในเกมแดงเดือด สกอตแม็กโทมิเนกับเฟสที่ช่วงหลังพึ่งพาอะไรไม่ได้เลย รวมไปถึงเมสันกรีนวูดที่ก็เงียบมาหลายนัดแล้ว เพื่อให้โอกาสนักเตะตัวสำรองที่ถือว่าคุณภาพสูงหลายคนได้ลงสนามบ้าง เพราะถ้าไม่อย่างนั้นคนที่จะลงเองก็คือโซชาที่จะได้ลงจากตำแหน่งกุนซือหลังจบเกมกับสเปอร์นี่แหละ วิธีที่สอง ปรับมิดฟิลด์คู่กลางสักทีเถอะนะ นี่คือจุดสำคัญมากๆที่คนทั้งโลกเขาเห็นกัน แต่น้าลูกอมดันไม่เห็น แถมน้าแกก็ยังดันทุรังให้สกอตแม็กโทมิเนกับเฟสได้ลงสนามเป็นตัวจริงเกือบทุกนัด ทั้งที่ฟอร์มการเล่นถือว่าแย่แล้ว โดยเฉพาะเกมรับที่สองคนนี้ไม่ได้ช่วยแบ่งเบาภาระของแผงหลังเลย ตัดเกมทำลายเกมคู่แข่งไม่ได้ และคงไม่ต้องพูดถึงเกมรุกที่แทบจะไม่มีบทบาทเลยสักนิด ซึ่งในทีมตอนนี้ถ้าไม่นับพอป็อกบาที่ติดโทษแบนสามนัด ก็จะเหลือแค่เนมันยามาติดกับดอนนี่ฟานเดอเบก และในเมื่อมันถึงจุดที่จะต้องเสี่ยงแล้วก็ไม่ลองเลือกใครสักคน หรือถ้าน้าจะห้าวหาญมากกว่านั้นก็จัดการเปลี่ยนทั้งสองคนลงไปเลยน้าจะได้รู้สักทีไอ้ที่คนเขาเห็นกันว่าแม็กเฟสฟอร์มไม่ดีมันจริงขนาดไหน วิธีที่สาม ส่งซานโชลงเล่นปีกขวา นี่คือสิ่งที่เด็กผีสงสัยมากๆในการคุมทีมของโอเลกุน่าโซชา หลังจากผู้บริหารของสโมสรประเคนตัวจาดอนซานโชมาให้ในช่วงซัมเมอร์นี้ และทุกคนหวังว่าเขาจะเป็นความหวังใหม่ในตำแหน่งปีกขวา แต่จนถึงตอนนี้ผ่านไป สิบสอง นัดกับ ห้าร้อยเก้าสิบ นาที พวกเราแทบจะไม่ได้เห็นซานโชลงเล่นปีกขวาเลย เนื่องจากโดนน้าลูกอมจับไปเล่นทางซ้ายซะมากกว่า เพราะในตำแหน่งนั้นมีเมสันกรีนวูดขวางทางอยู่ แถมโอกาสยังเหลือน้อยเข้าไปอีก เมื่อทางซ้ายมีมาคัสแรดฟอร์ดหายเจ็บกลับมาด้วย แต่ในเมื่อ สิบ นัดหลังสุดผลงานของน้องไม้เขียวไม่ได้โดดเด่นเหมือนเคย ทำไมไม่ลองให้ซานโช ได้เล่นในพื้นที่ที่เขาถนัดไปเลยล่ะนะอย่าลืมว่าเมื่อ สี่ ปีก่อนตอนที่อยู่โบรุเซียดอร์ทมุนด์นี่คือตำแหน่งแจ้งเกิดของเขาจนกลายมาเป็นนักเตะระดับแถวหน้า ซึ่งมันช่างแตกต่างจากตอนนี้ที่ได้แต่นั่งดูอยู่ข้างสนาม รอแค่โอกาสที่กรีนวูดจะเล่นไม่ออกเท่านั้น แล้วในเมื่อมันเป็นช่วงเวลาสุดท้ายของน้าลูกอมกับแมนยูนี่แหละคือเวลาที่เหมาะสมที่น้าจะได้แสดงให้เห็นถึงการกล้าได้กล้าเสียโดยการส่งเจดอนซานโชลงเล่นปีกขวาไปเลย ดูจบแล้วเด็กผีก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะ และสำหรับใครที่เพิ่งผ่านมาดูเป็นครั้งแรก อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามแฟนเพจใน Facebook แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel ใน YouTube ให้แฟนผีไร้ขนด้วยนะครับ